ข่าวด่วนครับทุกคน เรียกได้ว่าเป็นห้องเสื้อชุดหมอลำที่กำลังโด่งดังที่สุดในเวลานี้เลยนะครับสำหรับห้องเสื้อพจน์ดีไซน์ครับ ล่าสุดครับหลังจากที่คุณพจน์ดีไซน์เนี่ยนำส่งชุดให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยตัวเองนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหได้รับกระแสตอบรับดีมากๆกับ 6 ชุดที่ตัดให้กับน้องนะครับล่าสุดครับทางด้านคุณแอนอรดีนะครับได้ยกสายตรงนะครับไปถึงคุณพจน์ดีไซน์กันเลยทีเดียวครับโดยสั่งตัดชุดใหม่ให้กับแม่ฮันนี่ศรีอีสานแล้วก็โทรมาด้วยตัวเองด้วยนะครับลงคิวเรียบร้อยนะครับคุณพจน์ดีไซน์บอกว่าขอบคุณคุณแอนอรดีด้วยนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นห้องเสื้อที่ตอนนี้นะครับกำลังได้รับความนิยมมากๆด้วยความเร็วนะครับแล้วก็ด้วยดีไซน์ของการออกแบบของคุณพจน์ดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับตอนนี้นะครับศิลปินเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยของวงการหมอลำเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไปใช้บริการกับห้องเสื้อพจน์ดีไซน์เนี่ยเยอะมากมายเลยนะครับเมื่อวานนี้ครับทุกคนคุณพจน์ดีไซน์นะครับนำชุดเนี่ยไปส่งให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เปิดเผยแล้วนะครับว่าเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นคนที่สั่งตัดให้ FC คือไม่ใช่คนไหนเลยนะครับนั่นก็คือแม่หน่อยแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับดังไปทั่วโลกกันเลยทีเดียวครับสำหรับห้องเสื้อพจน์ดีไซน์นะครับตอนนี้นะครับทางด้านแม่หนึ่งคอสตูมต่างแดนเนี่ยก็ได้ใช้บริการคุณพจน์ดีไซน์เนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับและสิ่งที่ กำลังจะเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งชุดนั่นคือชุดวันปิดฤดูกาลของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับมาทายกันนะครับว่าจะเป็นชุดไหนครับทุกคนบางคนก็บอกว่าเป็นชุดสีชมพูเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับที่คุณพจน์ดีไซน์เนี่ยได้นำมาให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับแต่อิ่มดูแล้ว ไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าแบบที่แม่หนึ่งคอสตูมเนี่ยเขาได้ออกเผยออกมาเนี่ยครับทุกคนไม่มีเหมือนกับในรูปหรือในแบบชุดทั้ง6ชุดนี้เลยนะครับก็อุ้มอิมคิดว่านั้นน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนสำหรับชุดวันปิดวงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็มารอติดตามกันว่าจะสวยจะโอ้โหสะกดคนดูขนาดไหนนะคุณแอนอรดีเนี่ยถึงขั้นสายตรงหาคุณพจน์ดีไซน์กันเลยทีเดียวก็ถือว่าเขาเป็นคนที่ออกแบบไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับทำให้หมอลำหลายคนเนี่ยได้ใช้บริการนะครับทุกคนแล้วก็ยิ่งมาออกแบบเสื้อให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาออกแบบชุดให้กับน้องอีกนะครับเรียกได้ว่าได้รับความนิยมเพิ่มทวีคูณกันไปอีกนะครับคลิปเวลาที่ลงเกี่ยวกับชุดน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนคนดูเนี่ยหลักแสนกันเลยทีเดียวนะแล้วคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆทำให้ร้านคุณพจน์ดีไซน์เนี่ยเป็นที่รู้จักวงกว้างมากยิ่งขึ้นครับและชุดของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับต้องบอกว่าทำไมน้องต้องเปลี่ยนชุดทุกวันทำไมชุดต้องไม่ซ้ำในแต่ละฤดูกาลใช่ไหมครับต้องบอกว่าเวลาที่อุ๋งอิ๋งปรากฏตัวในแต่ละคืนเนี่ยครับทุกคนยูทูบเบอร์เนี่ยโอ้โหหลายสิบช่องมากๆที่มาถ่ายน้องในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ภาพลักษณ์ของน้องเนี่ยก็จะถูกเผยแพร่ออกไปในแต่ละวันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วชุดไม่ซ้ำเนี่ยดีที่สุดครับนะก็ถือว่าโอ้โหปังมากๆนะแล้วตอนนี้เนี่ยหมอลำเนี่ยไปใช้บริการเยอะมากๆอาทินะครับเช่นคุณแพรวพราวแสงทองนะครับก็ไปตัดบริการร้านนี้เหมือนกันน้องหญิงทันตะวันประถมบันเทิงศิลป์นะครับซึ่ง สั่งชุดเหมือนกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดะเลยนะครับเป็นชุดสีชมพูนะถ้าทุกคนยังจำได้น้องหญิงเนี่ยสั่งตัดเหมือนของอุ๋งอิ๋งเลยใส่ออกมาก็คือสวยคนละแบบนะครับทุกคนเนาะสำหรับนางเอกประถมบันเทิงศิลป์นะครับและตอนนี้ทราบว่าเธอป่วยเข้าโรงพยาบาลด้วยก็เป็นกำลังใจให้กับน้องหญิงทานตะวันด้วยนะครับนะก็ถือได้ว่าหลากหลายคนมากๆไม่ว่าจะเป็นแม่ดอกฟ้านะครับหรือ หลายๆท่านเลยครับทุกคนศิลปินดังๆอ่ะอุ้มอิ้มต้องไปไล่ดูจริงๆคือเยอะมากๆนะครับและเป็นที่รู้จักในตอนนี้แบบโอ้โหถือได้ว่าเป็นกระแสมากๆยิ่งเมื่อคืนนี้คุณพจน์เนี่ยได้เผยว่าเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับติดตามน้องมานานแล้วแล้วก็ชื่นชอบผลงานน้องนะครับยิ่งทำให้แบบว่าแฟนคลับ FC เนี่ยโอ้โหหลงรักคุณพจน์ดีไซน์ไปเลยสำหรับเมื่อคืนนี้แล้วก็มีการส่งน้องเนี่ยขึ้นเวทีด้วยแล้วก็ถ่ายชุดมาให้พวกเราได้ดูบรรยากาศกันด้วยสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับก็คือน่ารักมากๆเป็นร้านชุดที่ต้องบอกว่ารวดเร็วทันใจตัดไวนะครับ ตอนนี้คือแบบโอ้โหศิลปินหมอลำเนี่ยทั่วฟ้าเมืองไทยเนาะก็ให้ความสนใจมากๆนะครับและเมื่อเช้านี้ครับคุณพจน์ดีไซน์เนี่ยก็ได้เผยนะครับรูปของน้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคนซึ่งกำลังเต้นอยู่บนเวทีนะครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆชุดนี้นะครับแล้วน้องเนี่ยดูมั่นใจมากเลยนะครับ รองเท้าเนี่ยต้องบอกว่าใส่แล้วดูแบบ ดูเพรียวดูแบบทำให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยดูแบบมีสัดมีส่วนมากยิ่งขึ้นนะครับกับชุดที่ใส่เมื่อคืนนี้เป็นชุดสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ วันนี้อีกครับทุกคนชุดสีแดงเลยที่เท่าที่พวกเราได้เห็นนะครับวันนี้เป็นชุดสีแดงสวยงามมากๆครับหลายคนก็เรียกว่าเป็นชุดไก่น้อยสีแดงไก่น้อยย้อมสีนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับจนพ่อโจเนี่ยทนไม่ไหวนะครับได้มาแชร์รูปของน้องเนี่ยลงเพจแล้วก็ลง Facebook ของตัวเองครับทุกคนต้องบอกว่าสวยทุกชุดเลยจริงๆครับก็ถือว่าตอนนี้เนาะเป็น กระแสมากๆไม่ว่าน้องจะปรากฏตัวในชุดไหนชุดนั้นเนี่ยก็ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับบนโลกโซเชียลเยอะนักข่าวเนี่ยก็ไปตีข่าวกันเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนนะนี่แหละคือ ภาพลักษณ์ของอุ๋งอิ๋งนะครับในแต่ละวันนะเวลาที่นักข่าวเนี่ยนำรูปน้องไปลงข่าวไหนสักที่ใช่ไหมครับภาพลักษณ์ต้องออกมาดูดีต้องสวยงามต้องเป๊ะตลอดนะครับทุกคนแล้วก็ชุดแต่ละชุดเนี่ยอิมคิดว่าราคาเนี่ยสูงแน่นอนในการปักในการติดเพชรอะไรต่างๆคือเท่าที่เราเข้าไปดูนะครับเขามีทีมงานเยอะมากๆวันหนึ่งเนี่ยรุมชุดหนึ่งก็ไม่เสร็จนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าชุดหนึ่งน่าใช้เวลาประมาณ 1-2 วันถึงจะเสร็จนะครับทุกคนแล้วก็ใช้ช่างเนี่ยมารุมกันจริงๆนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะใส่ชุดไหนเนี่ยน้องก็เอาอยู่ นะครับเนี่ยคุณโพสต์ดีไซน์ก็คือโพสต์รูปน้องโพสต์คลิปน้องไปเนี่ยคนก็ดูหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าปังมากๆนะ นะครับก็ฝีมือครับเป็นคนที่มีฝีมือแบบดีมากๆนะครับเนาะ เห็นไหมครับแฟนคลับก็คือตามเข้าไปให้กำลังใจคุณพจน์ดีไซน์กัน เยอะมากๆครับทุกคน คือตอนแรกนะครับเราคิดว่าเป็น FC แฟนคลับท่านไหนตัดให้จะมีอยู่น่าจะประมาณชุดหนึ่งนะครับที่ FC แฟนคลับเนี่ยได้มีการตัดให้กับน้องนะครับสวยงามมากๆแล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางด้านแม่หน่อยเนาะแล้วก็แม่หนึ่งคอสตูมต่างแดนเนี่ยเป็นคนออกแบบแล้วก็ช่วยกันรังสรรค์ชุดทั้ง6ชุดนี้ออกมาก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ safe ทุกชุดนะอย่างชุดเมื่อวานนี้เนี่ยเรามองว่าใส่แล้วเนี่ยอาจจะดูโป๊ไหมก็ไม่โป๊นะครับชุดแดงนะครับชุดแดงก็คือแบบมีผ้า C2 เนี่ย safe ตลอดเวลานะครับทุกคนเนาะ safe ทุกชุดเลยก็ไม่โป๊นะครับแฟนคลับก็เป็นห่วงในเรื่องของความเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอุ้มมี่มองว่าก็ไม่ได้เซ็กซี่มากนะครับสำหรับชุดสีแดงเมื่อคืนนี้ก็สวยงามน่ารักสมวัยนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็มารอติดตามกันว่าคิดว่า6วันนี้น้องจะใส่ไม่ซ้ำกันทุกชุด นะทุกคนมารอดูกันแล้วก็วันนี้อุ้มอิ้มก็เอาภาพนะครับชุดของน้องเนี่ยมาฝากทุกคนเนาะชุดน้ำเงินแล้วก็ชุดแดงนะครับต้องบอกว่าสวยทุกชุดแล้วก็ชอบทุกชุดกันเลยทีเดียวนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับวันนี้ก็โอ้โหอัปเดตคลิปแต่เช้าเลยแล้วก็วันนี้อุ้มอิ้มเนี่ยมีไปเดินนะครับงานงานหนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นงาน Pride 2024 Bangkok นะครับใครที่ไปหรือว่าใครที่อยู่ระแวกนั้นแถวนั้นนะครับแถวสนามกีฬานะครับทุกคน ก็มาติดตามอุ้มอิ้มได้แล้วก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ